สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้ครัวพิศพิไลจะพา มาทำกิมจินะคะ แบบครัวพิศพิไลค่ะ ง่ายๆนะคะ แบบไทยๆด้วยค่ะ ส่วนผสมของกิมจิของเรานะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ผักกาดขาว อันนี้เราหั่นตอนแรกเราล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ เอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อให้ผักเขาแบบนิ่มค่ะ อันนี้เราก็แช่ได้ประมาณสักเกือบ 3-4 ชั่วโมงแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ผักเขาก็จะเริ่มนิ่มแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็ผักที่เราใช้อีกนะคะ ก็เป็นผักนี่เลย นี่ค่ะ มี หัวไชเท้านะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเดี๋ยวนะ หัวไชเท้าเนี่ยค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นยาวๆ มีใบหอมต้นหอมใช้เป็นต้นหอมไทยนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นก็ได้ ตามที่หาได้เลย พอดีวันนี้เรามีแค่ต้นหอมไทยในครัวเราก็เลยใช้ใบหอมไทยนะคะ มีเห็ดด้วยค่ะ เราใส่เห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดออรินจิด้วยค่ะ ต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือด้วยค่ะ เพื่อให้มันนิ่มเห็นไหมคะ เนี่ยเขาก็จะเริ่มนิ่มละ แล้วก็มีแครอทค่ะ ก็หั่นเป็นเส้นๆนะคะ แบบนี้ มันจมอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ แครอทไม่เยอะมากค่ะ มีอยู่นิดหน่อยค่ะ พอใส่เป็นสีๆเนาะเนี่ยค่ะ แครอท แล้วก็มีแตงกวานี่ค่ะ แตงกวาไทย นี่ แตงกวา แตงกวาเราก็จะ ลูกนึงเนี่ยเราก็จะหั่นครึ่งเนาะ ลูกมันไม่ใหญ่มากค่ะ แล้วก็เอาเม็ดออก ไม่เอาเม็ดนะคะ เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำเกลือ แต่ว่าผักอันนี้เราแช่น้ำเกลือทีหลังนะคะ แช่น้ำเกลือผักกาดขาวก่อน แล้วก็ค่อยแช่อันนี้ ผักกาดขาวสัก1ชั่วโมง แล้วก็ค่อยเท ที่เหลือนี้ใส่ลงไปทีหลังค่ะ นี่ค่ะ เพราะเราอยากให้สีเขายังสดสวยอยู่ แล้วก็ไม่ได้นิ่มมากจนเกินไป ต่อมาค่ะ ส่วนผสมอีกอันนึงก็คือที่ขาดไม่ได้เลยนี่ แป้งข้าวเหนียวกวนค่ะ อันนี้ใช้แป้ง1ถ้วยค่ะ ถ้วยนี้ค่ะ ถ้วยขาวประมาณนี้ แล้วก็น้ำประมาณ5ถ้วยนี่ค่ะ จริงๆไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้อาจจะเยอะไปหน่อย จริงๆเราจะใช้แค่ประมาณสัก3ถ้วยก็พอค่ะ แป้งข้าวเหนียว แต่อาจจะกวนเยอะไปหน่อยค่ะ ต่อมาค่ะ นี่น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลทรายด้วยเล็กน้อย อันนี้เป็นหอมใหญ่ซอยนะคะ 1ถ้วย แล้วก็มีขิงประมาณสัก2นิ้วโป้งมือเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สัก2นิ้วโป้ 2-3 นิ้วโป้ประมาณนี้นิดหน่อยให้ได้กลิ่นนะคะ กระเทียมค่ะ1ถ้วย แต่ว่าจะถ้วยเล็กนิดนึงนะคะ ถ้วยเล็กกว่า หอมหัวใหญ่จะเยอะกว่า กระเทียมจะน้อยกว่านะคะ พริกค่ะ เราหาพริกเกาหลีไม่ได้นะคะ เราก็เลยใช้เป็นพริกปาปริก้านะคะ เป็นแบบป่นเนี่ยค่ะ 1ขวดนะคะ จริงจะเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็คือตามชอบเลย ใส่เอาสีสันเนาะ น้ำปลาค่ะ งาขาวคั่วนะคะ อันนี้ก็สำหรับตอนที่ใส่กิมจิเสร็จแล้ว เราก็จะเอา ถ้ากิมจิ เดี๋ยวเราจะปั่นเครื่องนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่กับขิงลงไปค่ะ กระเทียม น้ำปลานะคะ 1ถ้วยค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย สัก2ช้อนโต๊ะค่ะ นิดนึง ปึ๊บ แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ หลังจากที่เราเอาขิงไปปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขิงกระเทียมแล้วก็หอมใหญ่น้ำตาลทรายนะคะ ก็ลองชิมรสชาติดูค่ะว่าชอบรสชาติประมาณนี้ไหม ถ้า ชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็แค่นี้ก็พอค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกปาปริก้าลงไปค่ะ พริกป่นเนี่ยค่ะ คนให้เข้ากัน พริกเราไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ ประมาณ1ถ้วยค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบเลย ของเรามีขวดประมาณเกือบเต็มขวดค่ะ ก็ใส่หมดเลยแล้วกันค่ะปึ๊บ ก็คน ได้กลิ่นขึ้นมาเลย จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเหนียวที่เรากวนไว้นะคะ แต่ว่าต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะทำให้ผักเสียรสชาติแล้วก็ผักเน่าได้นะคะ แป้งก็จะเป็นตัวหมักนะคะ เหมือนสูตรหมักข้าวหมักผักดองบ้านเราแหละ ใส่น้ำซาวข้าวเนาะ แต่นี้ใส่เป็นแป้งข้าวเหนียว แล้วก็คน เมื่อกี้เราใส่ประมาณ4ช้อน ประมาณสัก2ถ้วยค่ะ ปึ๊บ นี่ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นก็เอาผักที่เราเอาไปเสด็จน้ำไว้แล้วนะคะ เอามาใส่คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ค่ะ ผักที่เราเอาไปเสด็จน้ำไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ผักอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะนี่ค่ะน้ำปรุงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นี่ โอเค พอขยำเข้ากันดีแบบนี้แล้วก็ไปใส่กล่องปิดฝาไว้นะคะ วางไว้ข้างนอกประมาณ 3 วันนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวที่เหลือก็ใส่ตู้เย็นนะคะ หรือว่าจะไว้ข้างนอกประมาณ 4-5 วันเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบความชอบเนาะ ชอบเปรี้ยวมาก ชอบเปรี้ยวน้อย หรือว่า จะใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่รีบทานนี่ค่ะ จริงๆพริกควรจะเป็นสีแดงสดนะคะ แต่ว่าพริกเราไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยได้ออกเป็นสีส้มๆนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กิมจิเรานี่ แล้วก็ที่เหลือก็ไปหมักทิ้งไว้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิมจิในแบบของครัวพิศพิไลค่ะ ก็ลองทำทานดูนะคะ ไม่ยากค่ะ เป็น รสชาติเน้นออกไทยๆนิดนึงนะคะ ผักก็เป็นผักแบบไทยๆค่ะ มันก็เหมือนผักดองไทยๆแหละเนาะ แล้วก็ชอบกินอะไรก็ใส่ๆไปเถอะค่ะ รสชาติก็จะออกกิมจิสูตรก็เอามาจากของเกาหลีอะค่ะ ที่ดูในคลิปทั่วไปค่ะ มันก็จะคล้ายๆกัน บางสูตรเขาก็จะใส่เป็นแอปเปิลเขียว หรือไม่ก็ลูกอะไรนะคะ ลูกพลับ ลูกพลัม ลูกพลับค่ะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง ลูกแพร ใส่ลูกแพรแทนหอมหัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าสูตรเกาหลีเลยเขาก็จะใส่ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ปั่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลองทำทานดูค่ะ ชอบแบบไหนก็ลองปรับเป็นแบบที่เราชอบได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ